หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่สไตล์โมเดิร์นซึ่งก็ยังมีบางส่วนที่ให้อารมณ์ของความโอ่โถงแบบคลาสสิก ส่วนฟังก์ชันโดยรวมแล้วครบเครื่อง หลังใหญ่ พื้นที่เยอะ ใกล้โซนดอนเมือง เดินทางเข้าเมืองสะดวกด้วย ที่นี่คือโครงการปฐวีกาญจน์ ประชาชื่น แจ้งวัฒนะ ฟังก์ชันของหลังนี้คือเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ เนื้อที่ 61.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 167.8 ตารางเมตร จอดรถได้ 2 คันแบบในร่ม โดยเลือกใช้พื้นทรายล้าง กันลื่นได้ดี แล้วก็ดูสวยงามด้วย ส่วนข้างบ้านก็ยังมีมุมสวนไว้นั่งเล่นได้ เพราะเป็นบ้านหลังมุม ฝั่งนี้ของตัวบ้านจึงเหมาะที่จะเป็นพื้นที่พักผ่อนมากกว่าพื้นที่ใช้งานครับ เข้ามาในตัวบ้านจะเป็นโถง ลักษณะจะเป็นโถงแนวลึกครับ สามารถแบ่งฝั่งการใช้งานได้ง่าย โดยพื้นที่ถือว่ากว้างอยู่แล้วทุกจุด โดยเฉพาะมุมในสุดที่เน้นใช้กระจกมาตกแต่ง ทำให้เวลามีเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรมาตั้งก็จะดูดีตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้าน ส่วนห้องน้ำชั้นแรกก็จะอยู่ข้างๆกับบันไดครับ ที่นี่จะกั้นห้องครัวให้เป็นกิจจลักษณะเลยครับ ภายในมีเคาน์เตอร์ครัวให้แล้ว คุณพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถทำครัวได้เต็มที่ และเปิดออกไปหลังบ้านก็ยังมีพื้นที่ให้ใช้งานเป็นลานซักล้างได้ แล้วก็ยังมีห้องแม่บ้านกับห้องน้ำด้วยครับ ห้องที่เป็นไคลแม็กซ์ของที่นี่เลยก็คือ Master Bedroom ที่เป็น Double Volume ความโอ่โถงมันจะผิดกับห้องปกติเลยถึงแม้จะกว้างกว่าก็ตามที แบบนี้มันจะให้ความรู้สึกที่พิเศษกว่านั้น ในห้องสามารถตั้งเตียง king size ได้ พร้อมกับจัดมุม Walk-in Closet ในตัวได้เลย ซึ่งก็มาพร้อมห้องน้ำในตัว ส่วนอีก 2 ห้องนอนก็จัดเป็นห้องนอนส่วนตัวได้ครับ เพราะขนาดถือว่าให้มาเพียงพออยู่แล้ว โดย 2 ห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดิน โครงการปฐวีการนี้ตั้งอยู่ในโซนประชาชื่น ถนนเลียบคลองประปาครับ ถ้าออกจากหน้าโครงการแล้วเลี้ยวซ้ายไปแค่ 1.6 กิโลเมตร ก็จะถึงถนนศรีสมาน โดยจะอยู่ตรงจุดขึ้นทางด่วนศรีสมานพอดี โซนนั้นห่างไกลๆก็จะมีโรบินสันครับ แต่ถ้าออกจากหน้าโครงการมาแล้วก็เลี้ยวขวาไป 2.8 กิโลเมตร โดยเราจะผ่านเมืองทองธานีด้วย ก็จะถึงถนนแจ้งวัฒนะ โซนนั้นก็จะมีทั้งโลตัส บิ๊กซี แล้วก็เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ บ้านเด่นทำเลดัง นิยามนี้คงไม่เกินจริงสำหรับที่นี่ครับ โดยเรทราคาอยู่เพียง 5 ล้านกลางๆเท่านั้น ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ Bangkok Asset ได้ทุกช่องทางครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ